กล้วยปิ้งค่ะ เป็นของที่หากินยากๆนะ พวกเราจะเห็นกันข้าวต้มมัดใช่ไหมคะ นี่กล้วยปิ้ง เดี๋ยวนะคะ กรรมวิธีการทำก็คล้ายๆให้คนทำอ่ะ อธิบายเขาว่ากว่าจะได้เป็นข้าวเหนียวอย่างเงี้ยต้องทำยังไงมั่ง
ใช่ ก็กรรมวิธีก็เหมือนกันนะคะแช่ข้าวเหนียว แช่ข้าวเหนียวแล้วก็เอามานึ่ง
แช่กี่กี่กี่ชั่วโมงอ่ะ
แช่ระยะหนึ่งอะระยะหนึ่งเลยพักหนึ่งถ้าเป็นข้าว
ค่ะ กี่ชั่วโมงประมาณสักสามชั่วโมงได้ไหม
ได้ได้
แล้ว
ก็แล้วก็เอามานึ่ง
ค่ะ
นึ่งนึ่งแล้วก็มาผสมกะทิเกลือน้ำตาลนะคะ
ค่ะ
ค่ะพอได้ที่แล้วก็เอามาผสมเสร็จแล้วก็เอามาผึ่งให้แห้ง แล้วก็มามาขั้นตอนก็คือห่อแล้วก็ใส่ไส้เข้าไป แล้วก็ย่างไฟค่ะ ย่างเตาถ่านค่ะ ถึงจะหอม
ขายเท่าไหร่ฮะ
ห้าบาท เคล็ดลับความหอมก็คือต้องย่างเตาถ่านนะคะ
จ้ะ คุณหันมานี่นิดนึง ขายที่ไหนอะคะ
กาดวัดโขงค่ะ
ขายวันไหนมั่ง
เสาร์อาทิตย์ค่ะ แล้วก็วันหยุดขัตฤกษ์ค่ะ ติดตามตามเพจกาดได้ค่ะ
เอาแล้วเพจใช้ชื่อว่า
อ่ากาดวิถีชุมชนวัดโขงค่ะ
ค่ะ
วัดบ้านคูบัว
อ่ะบอกเบอร์โทรศัพท์ค่ะ เผื่อคนอยากทานอ่ะ มาหาคุณไม่เจอเงี้ย
ศูนย์เก้าเจ็ดสองสามแปดหกเจ็ดสี่ศูนย์ค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ
อ่ะทำต่อ ทำอีก นี่มีของเองหมดเลยเหรอ
ใช่ค่ะ แล้วเราใช้มะพร้าวต้นเอง
ข้าวก็ปลูกเองด้วยเหรอ
ข้าวข้าวข้าวนี้ไม่ได้ปลูกค่ะ ข้าวซื้อ แต่ว่า อ่ามะพร้าวเนี่ยต้นเอง ของพวกนี้ทำเองหมดไส้เส้ยก็ทำเองค่ะ
ขูดเองด้วย เออพี่อยากได้มะพร้าวไปขูดเองอ่ะ
ทำเองขูดเอง
ขูด ขูดสร้างภาพอ่ะ
อ๋อ
อยากได้มะพร้าวมีไหม
ตอนนี้ไม่มีนะพี่มันอยู่ที่บ้าน
ไม่ไม่ต้องสั่งใช่ไหม มาเอาได้ที่นี่
เป็นเนื้อเป็นเนื้อมะพร้าวลูกๆอะนะ
มะพร้าวพร้อมที่ไปนั่งขูดอ่ะ พี่จะนั่งกระต่ายแล้วขูดอ่ะ
ได้ได้ได้มีมีมีต้องปอกมาให้พี่เรียบร้อยอยู่แล้ว
ได้ไหม ใช่แล้วก็ผ่ามา นะ เดี๋ยวเรานัดกันนะคะ พี่มีเบอร์โทรศัพท์คุณแล้ว
ได้ <laughs> ได้ค่ะพี่ อ๋อพี่จะเป็นแบบทำเป็นขูด
ไปสร้างภาพสร้างคอนเทนต์ทำ YouTube อ่ะ
ได้
ที่บ้านมีต้นเองเลยเหรอ
มีต้น ต้องรอมันหล่นบ้าง อันไหนสุกก็รอมันหล่น อันไหนสอยได้ก็สอย อย่างขนมอื่นเนี่ยไส้เนี่ยมะพร้าวก็มีเองนะมะพร้าวน้ำหอมปลูกเอง
อืม
แล้วมันจะหอมถ้าย่างทาน
อืม สวยจัง คลาสสิกมากเลยอ่ะ เตาย่างเนี่ย
<laughs>
นี่ถ่าน อย่าบอกนะว่าถ่านก็เผาเองอ่ะ
ค่ะถ่านก็มีเอง
ฮะ
เผาเอง
เหรอ ที่บ้านมีต้นสแกอ่ะ ตัดเอาไว้อ่ะ อยากให้คนไปเอามาเผาถ่านจังเลยอ่ะ
อยู่ที่ไหนคะพี่
สนใจไหม เดี๋ยวนะปิดคลิปแล้วจะบอก